สุดยอดพระเกจิสายวัดตโนดหลวงอีกหนึ่งรูป ที่เก่งมากๆ เจ้าของต้นตำรับวิชาปลัดขิกดันดะ แห่งเมืองสามอ่าวประจวบคีรีขันธ์ พระครูประสิทธิ์ภาวนาคุณหรือหลวงพ่อฟักวัดนิคม เมื่อเอ่ยถึงปลัดขิกอันดับต้นๆของไทย เชื่อว่าหลายท่านมักจะคุ้นหูและมีคนพูดติดปากให้ได้ยินกันบ่อยๆ ก็คงต้องนึกถึงปลัดขิกหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงก กับปลัดขิกหลวงพ่ออีวัดสัตหีบ และรองลงมาอันดับสามเห็นจะเป็นปลัดขิกดันดะของหลวงพ่อฟักวัดนิคมประชาสรรค์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ที่มีอานุภาพความขลังในด้านเมตตามหาเสน่ห์และครบเครื่องในทุกด้าน ถ้าเป็นนักสะสมที่ศึกษาพระมานานหลายสิบปี ส่วนใหญ่จะรู้จักหลวงพ่อฟักดีโดยเฉพาะเครื่องรางของขลังปลัดขิกหลวงพ่อฟัก ได้รับความนิยมมานานแล้วจัดอยู่ในทำเนียบปลัดขิกยอดนิยมของเมืองไทย พระครูประสิทธิ์ภาวนาคุณหรือหลวงพ่อฟักวัดนิคมประชาสรรค์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หลวงปู่ฟัก ชาตะเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ และท่านได้มรณภาพเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สิริอายุรวม แปดสิบหก พรรษา หก เดือน หลวงพ่อฟักเรียนวิชาอาคมมาจากพระเกจิยุคดัง สมัยสงครามอินโดจีนในแถบเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ได้แก่ หลวงพ่อเปี่ยมวัดเกาะหลักจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงเพชรบุรี และท่านยังเป็นลูกศิษย์ที่เรียนวิชาการทำปลัดขิกมาจากหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงก เจ้าของฉายาปลัดขิกอันดับหนึ่งของเมืองไทย โดยศิษย์ที่รวม เรียนคู่กันมาก็คือ หลวงพ่อคงวัดวังสับปะรด เรียกได้ว่าหลวงพ่อฟักท่านสืบทอดเชื้อสายวิชาปลัดขิกอันโด่งดัง แต่ได้นำมาประยุกต์ให้มีรูปแบบเฉพาะตนไม่ซ้ำแบบใคร โดยแกะเป็นรูปคล้ายเพชรพญาธร มีหัว มีหาง มีขา และมีไข่ เพียงแค่รูปทรงก็พอจะแยกแยะได้อย่างชัดเจน ซึ่งนับว่าเป็นศิลปะองค์ต้นแบบเฉพาะตัว สำหรับหลวงพ่อฟักนั้นท่านเป็นพระที่เก่งอาคมขลัง มีรูปร่างสูงผิวค่อนข้างเข้ม ซึ่งแววตาดูเข้มขลังมีพลังตบะ และมหาอำนาจยิ่งนัก โดยเครื่องรางของขลังที่ท่านสร้างและมีประสบการณ์มากที่สุดคือ ปลัดขิกดันดะ ซึ่งปลัดขิกของท่านมีอานุภาพไม่แพ้พระเกจิยุคเก่าเลย เช่น โดนยิงไม่เข้า หรือเผลอเหยียบงูแต่งูอ้าปากไม่ขึ้นเป็นต้น ในสมัยที่หลวงพ่อฟักสร้างวัดนิคมประชาสรรค์ พื้นที่บริเวณวัดอยู่ในถิ่นกันดารห่างไกลความเจริญมากๆแถมมีพวกกะเหรี่ยงที่มีวิชาอาคมชอบลองของ ถ้าท่านไม่เก่งจริงคงอยู่ไม่ได้และไม่สามารถทำให้ชาวกะเหรี่ยงและคนในพื้นที่มานับถือได้ หลวงพ่อฟักท่านเป็นหนึ่งในพระเกจิที่ได้รับนิมนต์เข้าปลุกเสกพระเครื่องของวัดปราสาทบุญญาวาสที่โด่งดัง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก และเข้าร่วมปลุกเสกพระเครื่องในเขตกรุงเทพมหานครมากมาย หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเป็นต้น สิ่งหนึ่งที่ยืนยันความมีชื่อเสียงของท่านได้คือ อดีตนักร้องลูกทุ่งอมตะตลอดกาลสุรพลสมบัติเจริญ นับถือท่านมากๆครับ ที่บ้านมีปลัดขิกตัวครูของหลวงปู่ฟัก ขนาดเท่าตะกร้าใส่ของบูชาด้วยครับ หลวงพ่อฟักถ้านับตามอายุแล้วหลวงพ่อฟักก็ไม่สามารถจัดได้ว่าเป็นพระเกจิยุคเดียวกับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม แต่อายุอ่อนกว่าประมาณสิบปีโดยประมาณ หลวงพ่อฟักวัดนิคมประชาสรรค์ ปลัดขิกของหลวงพ่อฟักที่ท่านสร้างขึ้นมามีเอกลักษณ์สามอย่างคือ หนึ่ง จะมีงาช้างฝังอยู่ในปลัดขิกสามแห่งด้วยกัน เหตุผลคือใช้งาช้างในปลัดขิกเพื่อทดสอบป้องกันยาสั่งคุณไสยต่างๆ ที่อาจมาจากอาหารหรือน้ำดื่มในสมัยนั้น ปลัดขิกของหลวงพ่อฟักนั้นของแท้จะมีลายจานสวยๆงามๆเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นธรรมชาติ ส่วนของเก๊ลายมือดูแข็งกระด้างไม่อ่อนช้อยไม่เป็นธรรมชาติ อานุภาพของปลัดขิกของท่านมีมากโดยเฉพาะด้านคุ้มครอง ป้องกันตัวและเมตตาแคล้วคลาด เรียกได้ว่าไม่เป็นรองปลัดขิกของสำนักใดในเมืองไทย แต่พูดถึงว่าปลัดขิกของแท้ๆนั้นหายาก ลูกศิษย์ลูกหาที่มีกันไว้ติดตัวก็ต่างจะหวงแหนมินำออกมาให้แบ่งกันโดยทั่วไป จึงเป็นหนึ่งทำให้ชื่อเสียงของหลวงพ่อฟักนั้นเป็นที่เลื่องลือ ทั้งไทยและต่างประเทศเป็นอย่างมาก นี่แหละครับก็คือประวัติคร่าวๆของหลวงพ่อฟักวัดนิคมประชาสรรค์ เจ้าของปลัดขิกดันดะ อันดับสามของเมืองไทย